สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลฟิลคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มี MU-X รุ่นใหม่นะครับ ตัวที่เปิดตัวมาล่าสุดนะครับ ตัว Minor Change ของเรานะครับ วันนี้เซลฟิลพามาดูทั้ง 2 รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นทางด้านนี้แล้วก็รุ่นตัวรองท็อปนะครับ จะให้ดูความแตกต่างระหว่าง Active กับ Elegant มันแตกต่างอะไรตรงไหนกันบ้างเดี๋ยวพาไปดูกันครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยที่เห็นชัดๆนะครับ ส่วนของ Elegant นะครับจะเป็นสีออกเทาๆตรงนี้ ตัวคาดตัวนี้จะออกเป็นสีบลอนด์เรียกสีบลอนด์ครับกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เปลี่ยนมาใหม่ครับต้องการดูดอากาศที่เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับตัวตรงด้านหน้าครับแล้วก็ตัวชายล่างตรงนี้จะเป็นสีดำเงา ครับส่วนด้านล่างสุดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสำหรับตัวกระจังหน้า แล้วส่วนฝั่งด้านนี้นะครับจะมีไฟตัดหมอก ให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่น Elegant นะครับมีไฟตัดหมอกมีเซ็นเซอร์ทั้ง 4 จุดนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวา 2 จุด แล้วก็ตรงกลางอีก 2 จุดนะครับสำหรับรุ่น Elegant เดี๋ยวมาพาดูรุ่นเริ่มต้นของเรานะครับรุ่น Active นะครับ กระจังหน้าเหมือนกันเลยทั้งหมดแต่จะแตกต่างกันในส่วนของสี ตรงนี้ครับตรงนี้จะออกเป็นสีเทาดำ ครับตรงนี้ขอบตรงนี้ก็ออกเป็นสีเทาดำเหมือนกัน นี่ครับ ส่วนชายด้านล่างตัวนี้จะออกเป็นสีดำด้านนะครับชายล่างสุดก็จะไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถก็จะเป็นสีดำด้านเช่นกันนะครับส่วนเซ็นเซอร์นะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นยังไม่มีตัวเซ็นเซอร์มาให้นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกยังไม่มีมานะครับ จะมีตัวที่สำหรับรองรับถ้าลูกค้าจะไปอัปเกรดหรือติดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ส่วน Aerodynamic มีให้เหมือนกันทั้งรุ่นเริ่มต้นและรุ่นรองเลยนะครับส่วนไฟหน้าของเรานะครับก็จะเป็นไฟหน้า LED Projector นะครับ ตัว Daytime Running Light จะอยู่ด้านบนตรงนี้ ครับพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวตัวนี้ไฟจะตัดสลับกับตัว Daylight นะครับก็จะเพิ่มเป็นไฟเลี้ยวเข้ามาในส่วนของตรงนี้นะครับ ฝากระโปรงเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่กระจังด้านบนตรงนี้เปลี่ยนใหม่เช่นกันนะครับตัวขอบตรงนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับฝากระโปรงเปลี่ยนใหม่จะเป็นเหมือนฝากระโปรงในส่วนของ D-Max เลยนะครับโลโก้ตรงนี้ เป็นโครเมียมอาจจะเล็กลงนะครับมีเหมือนกันทั้งคู่เลยทั้งซ้ายและขวา ครับ ทรงประมาณนี้สำหรับในส่วนของด้านหน้า ดูในส่วนของล้อกันต่อนะครับสำหรับรุ่น Active นะครับจะมาในล้อขนาดขอบ 17 นะครับหรือ 17 นิ้วนะครับยางเป็นยางดันลอปนะครับของรุ่นเริ่มต้นนะครับจะเป็นล้อขอบ 17ส่วนด้านขวามือของเซฟิลจะเป็นรุ่น Elegant นะครับจะมาในขอบ 18 นะครับลายใหม่ ลายใหม่ตัวนี้ลายใหม่ ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ซีรีส์ยางขนาดเท่าเดิมเลยนะครับ 265 60 R18 นะครับสำหรับซีรีส์ยางได้ ยาง Bridgestone นะครับ Dueler High Terrain ตัวนี้ ยังได้ยางซีรีส์เดิมอยู่นะครับ สำหรับตัวด้านข้างกระจกมองข้าง ถ้าเป็นรุ่น Elegant นะครับ จะเป็น two-tone จะเป็นปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็น two-tone ด้านล่างเป็นสีดำนะครับ ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสำหรับส่วนกระจกมองข้าง เดี๋ยวมาดูฝั่งรุ่นเริ่มต้นกันบ้าง รุ่นเริ่มต้นตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นอัตโนมือครับพับแบบนี้ ครับ ยังไม่มีอัตโนมัติ หรือกระจกพับไฟฟ้า ตัวนี้สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับตัวกระจกมองข้างนะครับ ไฟเลี้ยวที่แก้มข้างนะครับสำหรับรุ่น Active นะครับ จะมีไฟเลี้ยวที่แก้มฝั่งด้านนี้ ส่วนรุ่น Elegant นะครับ จะเป็น ไฟเลี้ยว LED ที่กระจกมองข้าง แบบนี้เลยสวยๆ เดี๋ยวมาดูในส่วนของมือเปิดประตู มือเปิดประตู รุ่นนี้เป็นกุญแจ keyless ก็จะมีระบบปลดล็อกล็อกรถตัวนี้จากมือเปิดประตูได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ สีจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ทั้งรุ่นเริ่มต้นแล้วก็รุ่นรองนะครับ ก็จะเป็นสีขาวมุกเหมือนกันครับ ส่วนขอบตัวนี้เป็นสีโครเมียม ยาวไปจนถึงข้างหลังเลย ครับ ขอบกระจกตรงนี้ ตัวนี้จะยาวไปถึงฝั่งด้านนู้นเลย แล้วก็มาดูในส่วนของราวหลังคาตัวนี้ รู้สึกว่าจะเป็นสีใหม่ด้วยจะออกสีเทาดำสวยนะครับ ตัวนี้ราวหลังคาจะคาดยาวไปถึงข้างหลังนะครับ แล้วก็จะมีครีบฉลาม shark fin ให้ด้วยนะครับสำหรับตัวรองท็อปตัว Elegant ของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูรุ่น Ultimate กันบ้าง ถ้าเป็นรุ่น Ultimate นะเอ้ยขออภัยครับ <laughs> ถ้าเป็นรุ่น Active Active ขอบตัวนี้ จะเป็นสีดำ ขอบตัวนี้จะเป็นสีดำครับราวหลังคายังไม่มีมานะครับ ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวราวหลังคา แล้วก็จะเป็นเสาอากาศที่เป็นธรรมดาที่ไม่ใช่ครีบฉลามนะครับ ที่เป็นรุ่นของรุ่นเริ่มต้นของเรา ที่ด้านหลังนะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นแล้วก็รุ่น Elegant นะครับ มีตรงไหนแตกต่างแล้วตรงไหนเหมือนกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ รุ่นเริ่มจากตัวเริ่มต้นก่อนนะครับ ก็จะเป็นไฟท้าย LED แบบใหม่นะครับ ดีไซน์ใหม่ ฝั่งด้านนี้จะดูคล้ายๆ เหมือนลูกศร ชี้มาอย่างนี้อันนี้คือไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่ยาวมานี่เลย ยาวมาเกือบถึงกลางรถเลยนะครับสำหรับไฟหรี่นะครับ ด้านหลัง ส่วนไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวตัวนี้ ไฟเลี้ยวตัวนี้เป็น LED นะครับ ออกแบบดีไซน์ใหม่เลยสำหรับตัวไฟเลี้ยว LED ครับ ตัวคาดตัวนี้จะเป็นสีดำเงา มีเส้นมีสายมีเหลี่ยมชัดเจนนะครับสำหรับตัวฝาท้ายใหม่ของเรานะครับ รุ่นนี้จะเป็น แบบเปิด manual ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นของเรานะครับ ก็ยังเปิดปิดแบบ manual นะครับ ส่วนการพับเบาะพับเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นหรือ รุ่นรองท็อป เดี๋ยวส่วนของด้านหลังตรงนี้ diffuser หลังตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ สวยๆ clean clean เรียบๆครับ ส่วนฝาท้ายตัวนี้เราสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเป็น quick touch หรือเป็นติดตั้งจากร้านด้านนอกตัวนี้มันสามารถอัปเกรดหรือเพิ่มเติมได้สำหรับตัวฝาท้ายไฟฟ้า สำหรับในส่วนของรุ่นรองท็อปนะครับ รุ่น Elegant ของเรานะครับ สังเกตได้ว่าไฟหน้าไฟท้ายจะเหมือนกันเลยนะครับกับรุ่นเริ่มต้นนะครับ เหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่ไฟเลี้ยว ไฟเบรกพวกนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ โคมเดียวกันแบบเดียวกันนะครับ ตัวคาดตรงนี้สีดำเงาเหมือนกัน โลโก้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ จากเดิมที่เป็นใหญ่อาจจะขัดตาลูกค้าหลายๆคนตัวนี้เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับสำหรับตัวโลโก้อีซูซุด้านหลังนะครับ ตรงนี้สันเหลี่ยมมีเหมือนกันนะครับ ตัวคาดเอวตรงนี้นะครับ มีเหมือนกันกับรุ่นเริ่มเลย สปอยเลอร์ด้านบนก็เหมือนกันไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้เหมือนกัน ครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างเลย ด้านล่างที่แตกต่างกันนะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ เซ็นเซอร์ทั้ง 4 จุด1 2 3 4 แล้วก็เซ็นเซอร์ตัวเปิดปิดฝาท้ายที่เป็น step sensor หรือ smart tailgate ของเรานะครับ ตัว diffuser หลังจะเป็นสีดำเงาครับ รุ่นเริ่มต้นของเราที่ผมพาไปดูจะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ diffuser เป็นสีดำเงา เงาเงาแบบนี้เลยครับ สำหรับในส่วนของด้านหลังความแตกต่างก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ตัวฝาท้ายตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้า ครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นมันจะเป็นเปิดปิดแบบ manual ตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าให้แล้วครับสามารถเปิดปิดได้จากกุญแจรีโมท ที่ฝาท้ายแล้วก็ smart tailgate step sensor ของเราครับสำหรับตัวฝาท้ายไฟฟ้า เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นของเรานะครับ ภายในก็จะเปลี่ยนใหม่ดีไซน์ใหม่เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็จะคงเดิม เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกสีดำ สวิตช์ control ที่พวงมาลัย ปุ่มรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงก็ยังคงมีให้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ สีออกบรอนซ์เงินครับตัดกับสีดำครับสำหรับพวงมาลัย ตัวนี้ของเราในส่วนของเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นขนาด 8 นิ้วนะครับ แบบใหม่ จะเหมือนกับในรุ่นของ D-Max หรือของกระบะของเรานะครับ ตัวนี้เป็น หน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบอกวันที่บลูทูธ Android Auto Apple CarPlay องศารถอะไรต่างๆ ก็จะมีบอกในส่วนของหน้าปัดของเรานะครับ ส่วนขอบคอนโซลตรงนี้จะตัดเป็นสีดำด้าน ครับขอบเงินจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ ครับ ส่วนของระบบปรับแอร์ยังคงเดิมนะครับยังเหมือนเดิมในส่วนของการปรับแอร์คอนโซลเกียร์ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวคอนโซลเกียร์หน้าปัดเปลี่ยนใหม่ดีไซน์ใหม่ สวยกว่าเดิม ส่วนของหน้าปัดนะครับ หน้าปัดตรงนี้ ขอบทั้งซ้าย และขวานะครับ ตัวเข็มวัดรอบตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวส่วนหน้าจอตรงกลางตัวนี้ยังคงเหมือนเดิมนะครับ บอกอุณหภูมิบอก ตำแหน่งเกียร์ความเร็วรถ แล้วก็ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็เลขไมล์ปัจจุบันของเรานะครับสำหรับตัว หน้าปัด MID นะครับส่วนคอนโซลตัวนี้จะเป็นสี ดำนะครับ เป็น soft touch soft หนังนิ่มๆนะครับ ส่วนช่องเก็บของตรงนี้ ได้ทำการตัดออกไปแล้วครับ จะไม่มีช่องเก็บของตัวด้านบนแล้วนะครับ ก็จะเป็นคอนโซลแบบนี้แล้วครับ เดินได้ด้วยสีเทาๆ ยาวไปเดินจรดนู้นเลยครับ จะเก็บของเก็บได้ที่เดียวก็คือเกะด้านหน้าฝั่งนี้เลยนะครับ ส่วนหน้าจอผมลืมแจ้งไปหน้าจอตัวนี้ จะใช้พอร์ต USB แบบ Type C แล้วนะครับ มี USB Type C เสียบจากตัวหน้าจอนะครับ แล้วก็จะมี power outlet ด้านล่างยังคงมีให้อยู่นะครับสำหรับ ภายในของรุ่นเริ่มต้นของเรานะครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นสำหรับตอนที่2นะครับการพับเบาะก็ยังคงพับได้เหมือนเดิมนะครับ พับเรียบ 40 60 หรือพับเรียบระนาบแบบนี้ได้เหมือนเดิม เก็บของขนของรถเราเป็น7ที่นั่งนะครับ รองรับสายครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่เดินทางสะดวกสบายแน่นอนนะครับสำหรับตัวเบาะผ้าตัวนี้เราสามารถอัปเกรดหรือเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะครับ เราลูกค้าสามารถเลือกสีของหนังหรือสีของด้ายตามที่ลูกค้าชอบได้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้มีที่เก็บของให้ก็จะวางโทรศัพท์ได้1เครื่องเลย ผมลอง 15 Pro Max แล้ววางได้สบายๆครับส่วน power outlet ข้างหลังก็ยังคงมีให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัว ที่เสียบชาร์จเพิ่มเติมสำหรับคนนั่งตอนที่2นะครับ ส่วนหลังคาก็จะเป็นสีออก มันเขาเรียกว่าอะไรอะตัวบุหลังคาก็จะออกเป็นสีบลอนๆสีครีมๆนะครับ แอร์เพดาน ระบบไฟอะไรพวกนี้ยังคงมีให้อยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวมาดูในส่วนของรุ่นรองท็อปนะครับ รุ่น Elegant ของเรานะครับ ภายในรู้สึกว่าหรูหราเพิ่มขึ้นมาเลยนะไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดพวงมาลัยขนาดหน้าจอระบบปรับแอร์อะไรต่างๆ สวยขึ้นเยอะเลยครับเดี๋ยวมาเริ่มจากหน้าปัดกันเลยนะครับ หน้าปัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เข็มอนาล็อก รอบเครื่องความเร็วรถอะไรพวกนี้ พวกเข็มตำแหน่งเกียร์ พวกความเร็วรถเลขไมล์ระดับน้ำมันในถังอุณหภูมิห้องเครื่อง แล้วก็วันเวลาพวกนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับสำหรับตัวหน้าปัด MID ตัวนี้ขนาด 7 นิ้วเลยนะครับ ก็จอกลางตรงนี้รุ่น Elegant นะครับ มาในขนาดหน้าจอ 9 นิ้วนะครับ จะเหมือนรุ่น Ultimate เลยนะครับ ไซส์หน้าจอขนาดเดียวกันเท่ากันนะครับ ก็จะมีวันที่การเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ องศารถมีบอกนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ touch screen ตัวนี้จิ้มได้ลองเล่นได้นะครับ ตัวนี้เป็นปรับจูนครับ ส่วนด้านล่างตัวนี้ระบบปรับแอร์ Dual Zone นะครับ ระบบปรับแอร์ตัวนี้จะปรับแยกซ้ายขวาได้เลยสำหรับคนขี้ร้อนขี้หนาวครับ พอร์ต USB Type C จะอยู่ด้านล่างนะครับ สังเกตได้ว่าตัว 8 นิ้วจะอยู่ที่เสียบอยู่ด้านบนนะครับสำหรับตัวจอ 9 นิ้วนะครับ จะย้ายมาอยู่ด้านล่างนะครับ Power Outlet มีให้เหมือนเดิมฝั่งด้านซ้ายตรงนี้ครับคอนโซลเกียร์ก็จะออกเป็นสีดำเงา สีเงิน แล้วก็ตัดด้วยสีหนังของเราแบบนี้ครับคอนโซลเกียร์ก็จะออกเป็นสีดำเงาเป็น gloss black ตัวนี้เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ก็มีให้เช่นกันนะครับสำหรับรุ่น Elegant มาดูของพวงมาลัย พวงมาลัยตรงนี้เป็นขอบหนังนิ่มๆ สีดำตรงนี้เป็นสีดำเงาครับ นี่เป็นสีดำเงาฝั่งด้านนี้สามารถปรับเปลี่ยนระบบการตั้งค่าของหน้าปัดได้นะครับ3ปุ่มด้านล่างฝั่งนี้ระบบควบคุมความเร็วหรือ Cruise Control นะครับอยู่ฝั่งด้านขวา เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายได้จากพวงมาลัย Switch Control ฝั่งด้านนี้จะควบคุมในส่วนของเครื่องเล่นแล้วก็แผงประตูตัวนี้สีใหม่ จะคล้ายๆเดิมแล้วแต่สายตาลูกค้ามองครับตัวนี้มันก็จะมีปรับเลนกระจกพับระบบพับไฟฟ้าพวกนี้ในส่วนของเบาะฝั่งคนขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ปรับเอนครับขึ้นลงครับเดินหน้าถอยหลังเข้าออกตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของลายเบาะตัวนี้รู้สึกว่าจะปรับเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีช่องระบายอากาศตรงนี้เพิ่มขึ้นมาให้นะครับยังได้เป็นวัสดุเป็น Coolmax เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของเบาะของรุ่น Elegant นะครับภายในหรูหรามากครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างพาไปดูด้านหลังกันบ้างรถเพิ่งลงนะครับพลาสติกคลุมเบาะก็จะเป็นสีดำๆส่วนพอร์ต USB นะครับได้เป็น Type C แล้วนะครับ เป็น Type C ทั้ง 2 ช่องเลยนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนที่ 2 นะครับ เป็นUSB C ทั้ง 2 ช่องเลย แล้วก็มีช่องเก็บสำหรับวางโทรศัพท์ให้เหมือนกันนะครับสำหรับรุ่น Elegant ของเรา ภายในหลังคาสีเดียวกันเลยครับ ระบบปรับแอร์ระบบไฟอะไรต่างๆ การพับเบาะเหมือนกับรุ่นเริ่มต้นของเราเลย ครับสำหรับรุ่นElegant กับ Ultimate ความแตกต่างก็คือ เห็นได้ชัดเลยครับ ถ้าลูกค้าเน้นประหยัด ใช้งานแบบคุ้มค่าหน่อย ก็ไป ตัว Active ได้เลยนะครับ แต่ลูกค้าถ้าต้องการความหรูหราใช้งานในชีวิตประจำวันก็ไป Elegant ได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับเซลฟิลพาไปรีวิวทั้ง 2 รุ่นนะครับ ลูกค้าชอบรุ่นไหนมากกว่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Active ก็คุ้มนะครับ Elegant ก็คุ้มนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ดูจากรีวิวแล้วการใช้งานของเราเป็นแบบไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Active เน้นประหยัดนะครับออปชันก็ไม่ได้หวือหวาหรูหราอะไรมากนะครับ ก็ดูเป็นตัว Active ได้เลยนะครับ แต่ลูกค้าจะเพิ่มเติมในส่วนของออปชันที่ตัว Elegant มีก็ เชียร์มาฝั่งด้านนี้ได้เลย ตัว Elegant ก็คุ้มเช่นกันนะครับ ราคาประหยัดราคาเพิ่มขึ้นมาหน่อย แต่ว่าได้ออปชันที่มันเต็มมากกว่าครับ ลูกค้าลองไป weight ตัดสินใจได้เลยว่าเหมาะกับรุ่น Active หรือเหมาะกับรุ่น Elegant มากกว่ากันนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรที่เบอร์ 093 นะครับ 469 0537 นะครับ หรือติดต่อได้ที่เพจเซลฟิวส์อีซูซุป้ายแดงได้เลยนะครับ วันนี้เซลฟิวขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ